ไว้
นี่
ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายไว้
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเลย ทันทันทันนี่คือมีตังนะครับแฟม ปึ้ง แฟนแฟน นะเอ นี่คือมีตังนะคะปึ้ง ทันทันทัน นี่คือมีตังนะครับปึ้ง ปึ้ง เออน่าถ่ายวิดีโอไว้
ก็ถ่าย
ฟรัน ฟรัน ฟรัน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีตังมาในชุดสีเหลืองนะคะ สีเหลืองลายแกะ คาดผมสีเทานะคะ โบสีเทา น้องมีตังยิ้มเลยค่ะ น้องมีตังยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆลูก ยิ้มสวยๆยิ้มได้ไหมคะ ปลาทูหน้างอ น้องปลาทูหน้างอ แน่แน่ น้องปลาทูแลบลิ้นทำไม หนูแลบลิ้นทำไม น้องปลาทูหน้างอ ชื่อว่ามีตังนะ มีตังค่ะ หนูชื่อมีตังค่ะ หนูเป็นเด็กขี้งงแง หนูชอบแกล้งแม่ หนูชอบหน้างอ หนูชอบนอนหลับ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เดี๋ยว พี่ๆมาดูมีตังนะคะ นี่มีตังเขาง่วงนอน คาดผมสีแดงนะคะ ใส่ชุดเชอรี่สีแดงนะคะ วันนี้ แน่แน่แน่ เอา โอ้ยแย่งแม่ทำไม น้องมีตังนะคะ น้องมีตังมารีวิวห้องครัวนะคะ ห้องครัวน้องมีตังนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ น้องมีตัง น้องมีตัง น้องมีตังทำอะไรนะ น้องมีตัง รีวิวห้องครัวนะคะ ห้องครัวค่ะ ห้องครัวน้องมีตังนะคะ อย่าดึงนี่ลูกอย่าดึง